นู่นต้องซื้อจากนู่นมาอันนั้นมันเป็นถุงเอาไปยี่สิบบาท
ลืมลืมลืมแชร์เดี๋ยวแชร์ก่อน
ไม่มีใครเลย
ก็เลยไม่ได้แชร์ไลฟ์เลย ก็ให้ดูก็พอ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า มาได้ไง
ไอ ให้ยายเอาตังค์ มาให้อาหารปลาหน่อยไป ซื้อซื้ออาหารมาให้อาหารปลาหน่อย
หนูก็อยากได้
นั่นไปกับยายนั่นไปเอาก่อนสิ ไปเดินไปกับยาย
อันนี้มัน
หื
มันบ่ให้อัน จ่ายเงินบ่
ให้จ่ายอยู่พุ่นดิ
ตรงนู้นเดี๋ยวพาไปเอา
อันนี้มันเป็นถุงขยไอถุงขยะ
เนี่ยเมื่อคืนฝันว่า พญานาคสีดำเต็มนี้เลย เกินเก้าอ่ะน่าจะสิบกว่าเก้าเกินเก้า
พญานาคอะนะ
สีดำใช่เมื่อคืนเนี้ย
ป๊าป๊าคือเรากระโดดลงไปได้เลยไหม
ได้ ลง
มัน
ลงลงบาดาลเลย
สวัสดี สวัสดีนะคะ พอดีว่าวันนี้นะคะเข้ามา เลือกตั้งสธนะคะ ก็มีโอกาสก็เลยวันนี้มา มากราบนะคะหลวงตาพวงเนาะพระอริยะ สงฆ์แห่งลุ่มแม่น้ำชี เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะให้อาหารปลา กันนะคะ นี่ เต็มเลย นี่เป็นเป็นเป็นคลองนะคะ เชื่อมกับแม่น้ำชี วัดค่อนข้างจะสงบนะคะ สงบ ไม่ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ค่อยคนพลุกพล่าน
ผมเล่าผมเล่าดีว่าเมื่อคืนนี้ฝันแล้วก็
เอา
แล้วก็
โอบเหล้าเพิ่นมา
ชื่อเฮียเดนินาคา เพราะว่าตามหาพญานาคดำแล้วมาเจอตรงเนี้ย เขียนว่าพญานิลนาค ก็เลยตั้งชื่อว่าช่อง ยูทูบ ว่าเฮียเดนิลนาคา ไปตามหานะแม่เนาะไปกันนะ ไปกันต้องเก้าวัด สุดท้ายมาจบวัดนี้อยู่ใกล้ๆบ้านเอง
นู่นไปเขาอภิญญาก็ไป
เออเล่าให้ฟัง
ไป ไหนเยอะแยะ
เมื่อคืนฝันถึงพญานาคดำเต็มตรงนี้เลยก็อยากมาไหว้หลวงตาพวง
เมื่อคืนหนู
อยากมาไหว้หลวงตาพวงวันนี้วันวิสาด้วย
หนูกลัวตก
คราวนี้จะพาเดี๋ยวจะพาไปดูพญานาคเขาจะล้อมวิหารหลวงตาพวงอยู่
หนูหนูแกะไม่เป็นอ่ะ
คือที่เคยเล่าให้ฟังว่าไปตามหาพญานาคดำอ่ะหลายจังหวัดเลยสิบกว่าวัด
อย่าทำเป็นตัวนั่งแล้วก็โยนลง
<laughs> แล้วมันไปแล้วมันก็เหมือนไม่จบ ไม่จบเหมือนเหมือนแบบ
นะก็ยัง
อยากไปอีกอะนะอยากไปหลาย ๆ วัดอะนะ มันเหมือนมันไม่จบมันยังไม่ได้คำตอบ วัดสุดท้ายก็คือวัดนี้ <laughs> มาวัดหลวงตาพวงเนี่ย ก็มากราบเฉยๆว่าเป็นพระประจำจังหวัด ไม่รู้ว่ามีพญานาคดำ
อ่ะพันเรือนให้อาหารปลา
พอมาถึงปุ๊บมาเห็น โอ้โหตรงนี้ขนลุกสู้สู้เลยนะครับ แล้วก็เดินไปเห็นชื่อพญา พญานิลนาคก็จะเป็นพญานาคสีดำสีทอง ล้อมวิหารหลวงตาพวงอยู่ แล้วก็เลยมาอ่านประวัตินะครับว่าหลวงตาพวงแกเจอฮะ
อ่านตรงไหนนี่ ไม่เห็นมีใครเม้นเลย
มีข้างบน
ไม่มีใครเม้นในนี้
ไม่เป็นไร ไม่ต้องเน้นเล่าให้ฟังเดี๋ยวก็มาฟังย้อน
มาให้โอขอหน่อย
แค่เล่าให้ฟังว่า
แบ่งกันกินลูกแบ่งกันกินนะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆเดี๋ยวมีหลายอีกหลายชิ้นเลยค่ะหลาย
ตามหาพญานาคดำอ่ะ ไปวัดกี่วัดก็ไม่จบไม่สิ้น มาจบเอาใกล้ๆบ้าน
ใจเย็นๆนะคะ
นะครับ
ใจเย็นๆต้อง
มาทำบุญ
มาแล้ว
ใจเย็นๆบอกว่า
กัน
สี่ท่านสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพี่วาน
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะ
วันสวัสดีครับ
ให้อาหารปลากันจ้า อ่ะพันเรือน <laughs> พันเรือนให้อาหารปลา <laughs> มาฝั่งนี้บ้างลูก
ฝันถึงพญานาคดำที่วันเมื่อคืนนี้ก็เลยมา
โมพุทธายะ
มาฝั่งนี้
เนี่ยตรงเนี้ยหลวงตาพวงเขาเจอพญานาคดำ
พระพุทธไตรรัตนญาณมานีโสภรา
ขนลุก
เลื่อนไม้ทางนี้บ้าง
เท
จ้า
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ
เออ เออสวดด้วยใกล้ๆมันดิ
มีนุภารา
สีสหัสสะ
สุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆ
โอ้
ยะธาพุโมนะพุทธาบูชาธรรมาบูชาสังฆาบู